สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ดันลอป 185 60 15 นะคะ ราคาประหยัดอีกหนึ่งชุดนะคะ ยางใหม่ดันลอปนะคะ 185 60 15 นะคะ ปี 24 นะคะ ราคาประหยัดนะคะ อีกหนึ่งคันเปลี่ยนเป็นยางใหม่นะคะซูแม็ก265 50 20 นะคะ ยางใหม่ซูแม็กนะคะ265 50 20 นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาได้เลยจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ นี่ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า